ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านน้องหนูดีคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาตามหาตัวดีตัวเด็ดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองปายเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะก็ มาขอตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะฮานอยฝากตอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับ มื้อวานนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อวานนี้ก็ดีใจนำพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่ได้น้อยตอนรอบ ทุ่มหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ6226เนาะค่ะก็ขอแสดงความดีใจนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็สิได้แต่งขันขอย่อขันเว้าเนาะค่ะขอฮานอยฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะซึ่งการแจ้งข่าวบอกพ่อแม่พี่น้องปองปายนำเด้อค่ะ วันที่13 14 15นี่เนาะค่ะแอดสิอยู่ทางหนองบัวลำภูเด้อค่ะพี่น้องเด้ออำเภอโนนสังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่ง มีคุณแม่เนาะค่ะได้มนต์สินไส้ไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะได้ให้น้องสินไส้ไปบ้านไปซองให้เนาะค่ะก็สิได้ไปทาง โนนสังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จังหวัดหนองบัวลำภูเนาะค่ะ แล้วก็แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเนาะค่ะในสายท่านนำใจเนาะค่ะที่ ให้ไปพักรีสอร์ทเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปพักรีสอร์ทเพิ่นว่าแอดเตรียมรีสอร์ทไว้ต้อนรับถ้าให้พักนะคะ มาพักได้ที่รีสอร์ทนะคะพี่น้องค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะในสายท่านนำใจ FC ที่อยู่ทางหนองบัวลำภูเด้อค่ะเด้อ ค่ะกะแจ้งข่าวบอกพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะผู้ที่เดินทางมาหาสินไส้เนาะค่ะก็อย่าเฝ้าเดินทางมาช่วงวันที่13 14 15นี่เนาะค่ะอย่าเฝ้าเดินทางมาเด้อค่ะ เพราะว่าสิใช้เวลาเดินทางไปทางหนองบัวลำภูก็สิมือสองมือเนาะค่ะพี่น้องค่ะส่วนสิฮอดบ้านก็สิย่านค่ำย่านมืดเนาะค่ะ บางที่ก็พี่น้องเดินทางมาจากทางไกลจังซี่เนาะค่ะเหมารถเหมาล่ามาเนาะค่ะบ่เห็นน้องสินไส้อยู่บ้านก็สิเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังไดก็ตามคลิปตามข่าวของเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้อยู่บ้านก็อย่าเฝ้าเดินทางมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะค่าน้ำมันมันแพงค่ะช่วงนี้ถ้ามาเราก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นกับน้องสินไส้เนาะค่ะน้องสินไส้บ่อยู่กะอย่าเพิ่งเดินทางมาเด้อค่ะ13 14 15เนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งติดภารกิจอยู่ทาง หนองบัวลำภูอำเภอโนนสังนะคะพี่น้องเด้อค่ะคันผู้ใดอยู่ใกล้ทางพูนก็ค่อยไปพบไปพ้อกันได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็สิไปแต่งขันขอย่อขันเว้าขอฮานอยฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปคือเก่าเนาะค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
บรรยากาศหลังฝนตกค่ะ
สวัสดีครับสินไส้สวัสดีครับสวัสดีครับสาธุสาธ
สวัสดีครับผมุ ยาตานุกุตาคายาคุณนุสนุคุณนาครับผมอีแบบครับ
ค่ะมื้อนี้แม่ว่านที่ขอห้าน้อยฝากตอน FC พ่อแม่พี่น้องป้องไปเฮาเนาะลูกเนาะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้วันที่11
ครับ
ค่ะเอามันเป๊ะๆคือเมื่อวานนี้เด้อลูกเด้อเมื่อวานนี้ก็ดีใจนำ FC เนาะค่ะเนาะดีใจผู้ใดหมานสุ6226เลยเนาะมันเข้ารอบทุ่มหนึง
ผม ครับ ครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็เอาเป๊ะๆอีกเด้อเอาแต่รอบแต่5 โมงพี่ได้ไปเป๊ะๆมื้อนี้
ครับ
จ้าอ้าวสันขอโศกขอหมานฝากตอน FC จากสินไส้ เอาเลยมันบ่
แม่ว่าคันหาสินใจดูดูเด้อ
โอ้ โอ้เอาสาธุเอาลูกเอาโอ้
ยาตานุกุตะกายาคุนุสนุกุตะกปายูคนุสนุกุตะกปายูคนุสนุคุนุตานุยูคนุสนุกุตะกปายูคนุสนุคุนุตานียูคนุสนุกุตายูคนุสนุคุณนายูคนุสนุคุนุตานียูคนุสนุคุณนายูคนุสนุคุตาคปาอีกินตานุคุตาคปา
สาธุสาธุ
นาหน่อยคือเกาแมนว่าแม่ครับผม
จ้าน้าน้อยคือเก่าเอาคือเก่าเลย
ยาตานุกุตาคายากุนุสนุยูคนุสนุกุตาคปาอีกินสนุกุตาคปาละคำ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 ลียูคนุสนุกุตาคายากุนุสนุกุตายูคนุสนุกุตาคายากุนุสนุกุตาคปายูคนุสนุกุตาคปาอีกินสนุกุตาคปายูคนุสนุกุตาคายากุนุสนุกุตาคายากุนุสนุคุโนยูคนุสนุกุตาคายากุนุสนุกุตายูคนุสนุกุตาคปาอีกินตนุกุตาคปายูคนุสนุกุตาคปาอีกินตนุกุตาคปาอีกินตนุกุตาขยายูคนุสนุกุตาคปายูกุนสนุกุตาคปาอีกินตนุกุตายูคนุสนุกุตาขยากุนุสนุคุณนาขยายูคนุสนุคุนุสรูคุรูคุรู อีตนุกุอีกะอีกุอิสลาคาอีกุอิสลาคาอีกุอิสลาขียูคนุสนุคุณนาคมายูกุนสนุคุณนาคมายาคุณนาคมายูกุนสนุคุณตาคปาอีกินตนุคุณนุตตานียูคนุสนุคุณนาคปาอีกินตนุคุณตาคปาอีกินตนุคุณตาคปาอีกิน แม่ครับผม
สาธุ ค่ะมื้อนี้ห้าน้อยมื้อนี้เนาะค่ะจากน้องสินชัยนะคะพี่น้องเด้อ63912ค่ะพี่น้องค่ะ63912เนาะค่ะ ค่ะเอาไปพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อมากกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะถืกพิษบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดมีโชคมีมานก็ขอแสดงความดีใจนำเนาะค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ ฝากซื้อน้ำดำให้สินไส้เด้อค่ะพี่น้องเด้อก็ขอให้มื้อนี้ก็ให้ได้หลายกว่าเก่าเนาะค่ะให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับ พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะค่ะวันนี้ก็สิขอพรฝากพี่น้องเฮาเนาะลูกเนาะแขกก็มาหลายค่ะพี่น้องค่ะรอคิวอยู่
ครับผมยาตานุกุตตะคะยะกุนุสนุกุตตะคะยะกุนุสนุกุตตะคะปายุกุนสนุกุตตะคะปายุคนุสนุกุตตะคะปาอีกุนสนุกุนักขยายุคนุสนุคุนุตานุขอให้มนุษย์มีสุขมีไส้ให้ดำให้ดีให้ดำให้ด้วยสู่ขู่สู่คนปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมหวังสิ่งนั้นเงินทองกำแก้วได้มาเทมาอย่าขาดสายสิ่งใดบ่ดีสิ่งใดหลายสิ่งใดสัวของเมียงวังมนุษย์ขอปัดไปนี้ไปไกลๆขอมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในเมียงวังมนุษย์เด้อครับเจริญเจริญขึ้นนี้วันนี้ก็ขอให้ได้ซ้ำโตเป๊ะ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 
ค่ะ สาธุสาธุ
เอาได้อยู่เด้ครับป้อม
เว้าหน่อยจังไดเว้าหลายจังไดมันบ่ครบ10 นาที โอ้12กับ639ค่ะกำลังให้เลขาขึ้นตัวเลขให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ ค่ะสวัสดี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 ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องเฮาก็กำลังมาหาสินไส้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะกับประกาศข่าวไปเด้อค่ะสำหรับผู้ใดสิเดินทางมาเนาะค่ะได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้เนาะค่ะ13 14 15นี่งดก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้า15นี่อาจสิมาได้ตอนบ่ายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่รู้ว่าสิฮอดบ้านยามใดก็บ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาแบบมาแล้วเสียเวลามาแล้วเปลืองค่าน้ำมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วก็สิเป็น13 14 15แอดที่อยู่หนองบัวลำพูกับน้องหนูดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะบ่ได้อยู่เวียงอยู่วังเนาะค่ะบ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งมีคุณแม่ทางหนองบัวลำพูเนาะค่ะเพิ่นได้เชิญทางสินชัยกับทางพรพระรวยไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็จะได้ไปเยี่ยมไปยามคุณแม่ทางหนองบัวลำพูเนาะค่ะ13 14 15เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะก็สิ หลายมือในจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็จังใดก็สิแกล้งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ที่แน่ๆนี่เริ่มเดินทางจากวันที่13นี่แต่เช้าเลยค่ะพี่น้องไปกินต้มไก่บ้านคุณแม่ หนองบัวลำพูแต่เช้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลูดอาจารย์สินชัย
ยาตานุกุตตะคปายุกุนสนุกุตตะคปา1กับ9ครับผม
ลูดที่1กับ9เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ FC เนาะค่ะที่เตรียมที่ให้พักเนาะค่ะเนาะรีสอร์ทอย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะเด้อจังไดแอดก็ขอขอบคุณอีกเทื่อนึงเนาะค่ะในน้ำใจอันแสนงามของพี่น้องป้องป่ายทางหนองบัวลำพูเนาะค่ะที่เตรียมรีสอร์ทไว้ให้พักเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเจ้าของรีสอร์ทเนาะค่ะจังไดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อแอดเดินทางไปกับน้องหนูดีก็สิได้ไป รบกวนหรือว่าไป พักไปเช่าน้ำอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะก็ที่รีสอร์ทหนองบัวลำพูเนาะค่ะอยู่แถวโน่นสังนะคะพี่น้องเด้ออยู่แถวโน่นสังนี่แหละค่ะที่แอดเดินทางไปเนาะค่ะ เดี๋ยวบ้านจังไดผู้ใดพี่น้องผู้เฒ่าอยู่ทางไก่ทางโน่นสังก็ไปพ้อกันได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ โน่นสังบ้านหยังฮะลืมชื่อบ้าน มาเลยเดี๋ยวแอดสิแจ้งที่อยู่อีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็คลิปนี้ก็ขอบคุณน้องสินไส้หลายๆเนาะค่ะเพราะว่า มีพี่น้องเพิ่นมาถ่าอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะอยากมาปรึกษาหารือกับสินไส้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะที่อยู่ทางหนองบัวลำพูก็ พบพ้อกันวันที่13เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดของวันที่ 11 สิงหาคม 2565 นะคะพี่น้องเด้อมื้อนี้เป็นวันที่ 11
วันที่ 11 ถือวันพฤหัส
วันพฤหัสบดี <laughs> ค่ะวันพฤหัสบดีนะคะพี่น้องเด้อวันพฤหัสนะคะฮานอยวันนี้นะคะ วันที่ 11 สิงหาคมวันพฤหัสนะคะพี่น้องเด้อค่ะ เลขที่ได้ก็ตัดตัดตัดพี่น้องค่ะ63912นะคะ วิ่งลูดที่1กับ9นะคะ ผู้ใดมักกระจัดผู้ใดขัดกระพานเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขูสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกทุกท่านเนาะค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองกับพี่น้องค่ะ สุขภาพแข็งแรงสุขูสุคนค่ะ สวัสดีค่ะ